สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ใช่แค่เพียงหนทางหรือโอกาสทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีความท้าทายอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
หลังจากเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งผลให้อาเซียนกลายเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากมีประชากรรวมกันกว่า หกร้อย ล้านคน ดึงดูดให้นักลงทุนทั่วโลกหันมาให้ความสนใจมากขึ้น และเกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือปัญหามลภาวะสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย และในกลุ่มประเทศอาเซียนอาจทวีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงควรมีการเตรียมความพร้อมและการดำเนินนโยบายเกี่ยวกับเศรษฐกิจสีเขียวให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน การวางกรอบแนวทางการปฏิบัติสำหรับการทำงานเชิงรุกจึงเป็นสิ่งที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมใช้เป็นแนวทางในการป้องกันความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมทั้งในระดับภูมิภาคและภายในประเทศ ในระดับภูมิภาคได้มีการร่วมมือกันบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องของดินน้ำและอากาศ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาหมอกควันและการกัดเซาะบริเวณชายฝั่งในระดับประเทศ ประเทศไทยได้เริ่มมีการวางแผนเพื่อขับเคลื่อนทุกภาคส่วนให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน โดยเริ่มจากการสร้างจิตสำนึกให้กับภาคประชาชนทุกเพศทุกวัย ให้เกิดสำนึกในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัว แนวทางต่อมาก็คือการวางกรอบกฎหมายให้ชัดเจนและบังคับใช้ได้จริง จากนั้นจึงเริ่มสร้างความเข้าใจในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมกับผู้ประกอบการ โดยมุ่งเน้นไปที่กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สุดท้ายคือการกระตุ้นสื่อมวลชนในการเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทุกคน ได้รับรู้ถึงความสำคัญในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม เมื่อทั้งสี่ส่วนรับรู้และขับเคลื่อนไปในแนวทางเดียวกันไม่ใช่แค่เสาหลักทางเศรษฐกิจโลกเท่านั้นที่ชาวไทยและชาวอาเซียนจะได้รับ แต่เมล็ดพันธุ์ทางสิ่งแวดล้อมก็จะเบ่งบานไปพร้อมกับเศรษฐกิจที่ยั่งยืนต่อไป
เพราะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่นั้น ยากเกินกว่าที่จะแก้ไขให้ย้อนกลับคืนมาในสภาพดังเดิมได้นะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกัน สร้างความสมดุลระหว่างการเติบโตของเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการดูแลเรื่องผลกระทบทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ไม่ควรละเลย แต่กลับต้องคำนึงถึงตลอดเวลาค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ